คุณผู้ชมครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเตรียมจ้างงานบัณฑิตนักศึกษาและประชาชนนะครับที่ตกงานช่วยโควิด สิบเก้า ในเฟส สาม กว่า หกหมื่น กว่าคนนะครับขณะเดียวกันแล้วศาสตราจารย์อเนกก็ย้ำนโยบายครับว่าให้สถาบันการศึกษา ภาคเหนือนะครับให้อิสระนักศึกษาจากกิจกรรมการเมืองแต่ทั้งนี้ครับต้องไม่ละเมิดกฎหมายนะครับ ศาสตราจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและก็ติดตามโครงการอวจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระยะที่ หนึ่งถึงสอง ในการนี้นะครับศาสตราจารย์อเนกก็ชื่นชมผลงานบัณฑิตตกงานและเป็นลูกจ้างโควิด สิบเก้า ทำผลงานได้ดีครับ
ปรือให้ เด็กรุ่นใหม่ นะครับ ที่กำลังจะออกสู่ตลาดแรงงานและตลาดอาชีพเนี่ย ได้มีโอกาส เปลี่ยนทักษะ ยกทักษะหรือเปลี่ยนความรู้ยกระดับความรู้นะครับให้ มาทำอะไรที่มีคุณค่ามากนะครับ ก็คือ สำรวจทรัพยากรของตำบลสันผีเสื้ออย่างรอบด้านนะครับ
นั้นเป็นงานที่ทางอพสพได้กำหนดขึ้นสำหรับสมาชิก
ส่วนการติดตามโครงการอวจ้างงานในกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ อาจารย์อเนกก็พอใจการปฏิบัติงานทั้งในเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนเลยค่ะ ยี่สิบห้า อำเภอด้วยกัน ซึ่งผู้ถูกจ้างงานก็ช่วยแก้ไขปัญหาในพื้นที่และฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ได้มากค่ะ
ก็ก็อยากจะให้มีการทำเอ่อต่อนะคะเพราะว่าในส่วนของหนูอย่างที่นำเสนอไปนะคะเพราะว่ามันยังเอ่อเก็บข้อมูลโดยประมาณแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะในระยะเวลาแค่สามเดือนนะคะของของตามโครงการค่ะก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่ามีการขยายเวลาในการจ้างงานออกไปอาจจะทำให้ในการเก็บข้อมูลนะคะเป็นที่สำเร็จลุล่วงค่ะ
สำหรับการจ้างงานในระยะ สอง มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนและแม่ฮ่องสอน สิบห้า คน โดยจากนี้อวจะเดินหน้าจ้างงานบัณฑิตนักศึกษาและประชาชนกว่า หกหมื่น ตำแหน่งผ่านโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย ในประกอบกู้เงิน สี่แสนล้านบาท งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท โดยจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ